ศาสตราจารย์นันทวัฒน์บรมมานันท์คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความเห็นบทบาทในเชิงอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้องตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาของสวโดยศาลจะมีคำวินิจฉัยในวันพุธนี้ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับมันไม่ใช่การแก้ไขกฎหมายแล้วไปขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องขัดกับรัฐธรรมนูญที่มีอยู่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่ว่าจะแก้ยังไงมันก็ต้องไม่เหมือนกับบทบัญญัติเดิมเพราะถ้าเหมือนเดิมเขาจะแก้ทำไม เพราะนั้นถ้าบอกว่าศาลเนี่ยคุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญได้เนี่ยผมว่าผิดเลย เพราะว่าโดยตัวของมันเองเนี่ยแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องขัดกับรัฐธรรมนูญที่มีอยู่แล้ว นะครับแล้วยิ่งไปบอกว่าถ้าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงองค์กรหรือที่มาของคนในองค์กรเนี่ยมันเป็นการดำเนินการที่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยหรือว่าเป็นล้มล้างก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเพราะจริงๆเนี่ยในวันนี้เนี่ยถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าสมาชิกรัฐสภาอยาก ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญแล้วแก้รัฐธรรมนูญยุบ มาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญทิ้งเนี่ยถามว่า ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า คือทั้งหมดนะครับทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่คำถามว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าเพราะว่า ตามความเข้าใจผมเนี่ยมาตรา 68 เนี่ยมันต้องเรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยเราวางกำลังกันแล้วนะคุณเอาทหารไปยึดตรงนี้คุณเอาทหารไปยึดตรงนั้นนะแล้วผมไปได้ยินเข้าผมเป็นคนเสิร์ฟน้ำเนี่ยผมไปได้ยินเข้าว่าเอ้ยเขาวางแผนจะรัฐประหารวางแผนจะล้มระบบเปลี่ยนระบบอะไรก็ว่ากันไปเลยอันนั้นต่างหากที่จะเข้าเกณฑ์มาตรา 68
คือศาลนี่เดาไม่ได้เลย เคเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตก่อน
ศาสตราจารย์นันทวัฒน์ บรมานันท์คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่เห็นด้วยที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ก็อยู่ในระหว่างรอ เริ่มเลยนะครับ เป็น ประเด็น
รับคำร้องกรณีสมาชิกรัฐสภา 312 คนดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาของสวอาจกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 เพราะกระบวนการตามรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของสมาชิกรัฐสภาโดยตรง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในคดีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวในวันพุธที่ 20 พฤศจิกายนนี้ทำให้คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ แต่หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดมาตรา 68 ก็อาจไม่ถึงขั้นทำให้ต้องยุบพรรคการเมืองและศาลไม่อาจให้คำแนะนำเหมือนเช่นที่ผ่านมาได้
คือถ้าไม่มีอำนาจแนวทางที่เป็นไปได้คือศาลก็จะต้องยกคำร้องไปในท้ายที่สุด
ใช่
ถ้าเป็น
นะฮะหรือไม่อย่างนั้นก็คือไม่รับตั้งแต่ต้นแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพูดไม่ได้เพราะในตอนต้นเนี่ยศาลเคยรับมาแล้วตอนตั้งสสรเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวเองรับมาแล้วตัวเองสร้างบรรทัดฐานไว้แล้วตัวเองก็ต้องเดินหน้ารับต่อไปแล้วก็ดูต่อไปโดยที่ไม่สามารถไปกลับของเดิมได้เพราะถ้ากลับของเดิมบอกว่า68ฉันไม่มีอำนาจต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดก่อนเนี่ย
ครับ
คำถามของสังคมก็คือแล้วที่คุณรับไปจะทำยังไงเพราะคุณรับไปในผิด เพราะฉะนั้นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องเดินหน้ารับต่อไปเรื่อยๆนักวิชาการ คนอื่นผมไม่ทราบแต่ผมเองผมก็ต้องเดินหน้าไม่เห็นด้วยต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันว่าไม่ใช่อำนาจศาลครับ
ทีนี้ถ้ามันเกิดกรณีร้ายแรงที่สุดมันขัดมาตรา 68 ขึ้นมาเนี่ยกระบวนการในการลงโทษเอาผิดมันจะถึงขั้นยุบพรรคและตัดสิทธิ์กรรมการเป็นประธานนะครับอาจารย์
คือตรงนี้เนี่ยมันยากนะครับเพราะว่าที่โหวตกันเนี่ยสมาชิกรัฐสภาเนี่ย เขาไม่ได้แค่พรรคการเมืองเดียวนะครับมันหลายพรรคแล้วสวเองก็ไม่มีพรรคการเมืองเราก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าศาลเกิดออกมาในแนวนั้นเนี่ย มันก็ต้องย้อนกลับไปสู่การลงโทษยุบพรรคเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็น่าจะไปเข้ากฎหมายอื่นยกตัวอย่างอาจจะนะฮะเป็นกฎหมายอาญามาตรา113กบฏในราชอาณาจักรก็ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตถ้าสมมุติว่าศาลออกมาในแนวนั้นนะซึ่งผมคิดว่า ตามความเข้าใจผมคิดว่ามันไกลมากเลยไกลที่จะไปถึงจุดนั้นมากเพราะว่าถ้าบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นกบฏในราชอาณาจักรนี้ผมว่า ประเทศนี้อยู่ลำบากพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วสมาชิกรัฐสภาก็จะทำอะไรไม่ได้เลยการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกแล้วคือสำหรับผมเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการให้ข้อเสนอแนะเหมือนกันเพราะผมอยากจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าคุณเป็นใครถึงให้ข้อเสนอแนะคนอื่นได้เนี่ยใช่ไหมฮะในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ข้อเสนอแนะได้ ใช่ไหมครับ คน9คนเนี่ยถ้าคิดว่า สถานะอยู่ สูงถึงขนาดให้ข้อเสนอแนะว่าการกระทำของรัฐสภาผิดได้เนี่ยผมว่าแปลกพอสมควรเหมือนกัน นะครับคือในเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจให้ข้อเสนอแนะไว้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าถึงจะมีข้อเสนอแนะออกมาก็ไม่ผูกพันที่จะต้องทำตามครับ แต่โดยหลักก็คือไม่ควรมีข้อเสนอแนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญทำอะไรก็คือต้องทำตามรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าตามรัฐธรรมนูญกำหนด
คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังระบุว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องนี้ไว้วินิจฉัยทำให้รัฐธรรมนูญอยู่ในสถานะที่อาจมีการปรับแก้ไม่ได้ซึ่งอาจนำไปสู่ทางตัน
ก็คือการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาในข้อกล่าวหาตามมาตรา 68 เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการยิ่งเป็นการตีความให้ขยายขอบเขตไปใหญ่เลยซึ่งหมายความว่าในวันข้างหน้าเนี่ย รัฐธรรมนูญ ต้องใช้อย่างนี้ตลอดไปเลยไม่มีทางทำอะไรได้ก็คือทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ในสถานะที่ปรับแก้อะไรไม่ได้เลย นะครับแก้ขึ้นมาเมื่อไหร่แต่องค์กรที่เป็นองค์กรในรัฐธรรมนูญขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยถือว่าล้มล้างการปกครองทั้งหมด เพราะนั้นมันก็จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไปสู่ทางตัน ในวันข้างหน้าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ทำได้ทางเดียวอย่างที่ทราบก็คือรัฐประหาร นะครับเพราะว่ากระบวนการทางรัฐสภาซึ่งเป็นกระบวนการปกติที่เขาใช้กันทั่วโลกเนี่ยไม่สามารถทำได้ครับ
แม้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาของสวจะผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภากระทั่งนายกรัฐมนตรีนำร่างขึ้นทูลเกล้าไปแล้วโดยนายนันทวัฒน์ยืนยันว่ารัฐสภาจะต้องลดอำนาจของตัวเองไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในวันพุธนี้ออกมาในแนวทางใดก็ตาม